เฮ้ย เฮ้ย จอดด้วยครับ พี่ครับ อ่า พี่โจ๊กสวัสดีครับ
เฮ้ย ไอ้ท็อปหลานยายทับ
เออ พี่ ผม ผมท็อปครับ
ไอ้ท็อปหลานยายทับเอ้ยเด็กเขื่อนนี่เอง เป็นไงมาไงเนี่ยช่วงนี้ไม่ค่อยได้กลับบ้านเลยนะฮะโอ้โหไม่เจอนานนี่หล่อขึ้นเป็นกองเลยครั้งที่แล้วนี่ที่เราเจอกันเนี่ยแกยังตัวเท่าเอวพี่อยู่เลยนะเอ๊ะรถเป็นอะไรกันอะ ดูดิไดชาร์จมีปัญหาไดสตาร์ทเสียยางแบนหรือว่ากระบอกสูบสึก
เออ
แต่เท่าที่ดูแล้วเนี่ยน่าจะยางรองแท่นเครื่องทรุด
ผมว่าเรารีบขึ้นรถดีกว่าไหมครับพี่ พอดีผมจะไหม้แล้วครับ
แหมก็คุณมันอยากช่วยอ่ะจิตวิญญาณของลูกเจ้าของอู่ซ่อมรถอันดับหนึ่งของนครนายกมันเข้าสิงไป ขึ้นรถพี่เดี๋ยวพี่ไปส่งเอง